ท่านผู้ฟังท่านใดนะครับที่ประสงค์จะร่วมเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับสามารถร่วมทำบุญได้โดยโอนเงินเข้าบัญชีมูลนิธิเผยแผ่ธรรมะวัดพุทธบูชาธนาคารกรุงเทพสาขาประชาธิปราชบูรณะเลขที่บัญชี 235 0724098 นะครับผม
ค่ะฝึกอาชีพสร้างรายได้เสริมเพิ่มรายได้หลักกับโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครอาทรสังขวัฒนะนะคะโทรมาสอบถามได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์ 024263653 ค่ะช่วงนี้กำลังรับสมัครนะคะ
ใช่ครับผมนะครับงั้นก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับหลักสูตรที่เปิดสอนในช่วงของรอบเช้าก็คือช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาก็จะมีหลักสูตรไฟฟ้ารถยนต์หลักสูตรไฟฟ้ารองรับน้ำหนักและห้ามล้อจักรยานยนต์หลักสูตรซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดความร้อนหลักสูตรช่างโทรทัศน์ชั้นต้นหลักสูตรการควบคุมมอเตอร์หลักสูตรเครื่องทำความเย็นหลักสูตรเสื้อผ้าสตรี3หลักสูตรสร้างแบบเสื้อผ้าสตรี1หลักสูตรอุตสาหกรรมเสื้อผ้ายืด หลักสูตรขนมอบหลักสูตรคอมพิวเตอร์และระบบสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้หลักสูตรเสื้อผ้าบุรุษ1หลักสูตรตัดผมสุภาพบุรุษ หลักสูตรซอยผมสตรีหลักสูตรแต่งผมสตรีหลักสูตรบาติกหลักสูตรอินเทอร์เน็ตและการสร้างเว็บไซต์หลักสูตรนวดไทยเพื่อสุขภาพหลักสูตรนวดฝ่าเท้าเพื่อสุขภาพ
ค่ะสำหรับหลักสูตรขนมอบนะคะตอนนี้ก็เต็มแล้วนะคะส่วนใน
นะครับ เต็มแล้ว
Facebook นะคะมีสอบถามมามากมายว่าเพิ่มอีกคนนึงได้ไหม
อืม
แต่จริงๆแล้วมีคนมาขอเพิ่มเป็น10นะ
ใช่
แต่ก็ต้องรักษากติกา
คือ กติกาใช่ ก็นอกจากต้องดูคนที่เสียสละก่อนว่า เขาจะเสียสละหรือเปล่า
เพราะว่า
ใช่ไหมเอ่ย
เราเปิดรับ20 คนแต่ว่าเราก็รับเกินมาแล้วตอนนี้ถึง5คน
ใช่ ใช่ก็คือได้25เพราะว่าถ้าเกิดบอกตรงว่าถ้าเกิดเรารับมาเยอะเกินไปอาจารย์ผู้สอนจะดูแลไม่ไหว
ใช่ค่ะค่ะ
แล้วมันเพราะว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวในเรื่องของความปลอดภัยด้วยเพราะเรื่องของการทำอาหารด้วยอะไรมีเรื่องของไฟ
อืม
ใช่ไหมครับก็คือความร้อนนั่นเองแล้วเรื่องของมีคมต่างๆอะไรพวกนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะสำหรับผู้ที่พลาดหวังนะคะขนมอบในรอบเช้ารอบค่ำก็ยังอยู่นะคะยังไม่
ครับ ยังรับได้อยู่
รับได้ส่วนรอบบ่ายนะคะเป็นวิชาอาหารไทยนะคะถ้าท่านผู้ฟังท่านใดที่สอบถามว่าเมนูนู้นสอนไหมสาคูไส้หมูสอนไหมที่ซาลาเปาสอนไหมมาคุยกับครูผู้สอนก็ได้นะคะเพราะว่าเมนูหลากหลายมาก
อาหารไทย อืม ได้ครับผม ใช่ เพราะถ้าเกิดมีเสียงเยอะขอร้องมาเยอะเดี๋ยวท่านอาจารย์ก็ถ่ายทอดให้อยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับผมเพราะบางทีอาจารย์ก็จะถามก่อนว่าวันนี้จะทำอะไรอะไรยังไงอาหารอะไรอย่างเงี้ย อะฮะถ้าเกิดนักศึกษาเรียกร้องไปเยอะขอไปเยอะเงี้ยเดี๋ยวท่านก็จัดให้สอนทำให้นั่นเอง
ใช่ ค่ะ
นะครับผมนะครับก็กลับเข้ามาสู่นะครับช่วงที่2ของรายการเสวนาวิชาชีพนะครับกับเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครอาทรสังขวัฒนะนะครับวันนี้เราก็มาคุยกับนะครับน้องพอลล่านะครับหรือคุณณภัสสรนะครับเงินธัญทรัพย์นั่นเอง
ใช่ค่ะ
นะครับผม
ค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะก็มาจะเรียกว่าเจาะลึกกันนิดนึงก็ได้นะคะเกี่ยวกับการทำงาน
ครับผม อะฮะก็คือในตอนปัจจุบันนี้เลยใช่ไหมเอ่ย
เออ ใช่
อะฮะ
เพราะว่าดูๆแล้วตอนนี้ก็ยังเรียนไม่จบนะ
อืมใช่แต่ก็ไปทำงานแล้วเหมือนกันใช่ไหมเอ่ยบางช่วงก็คือใช้วิธีการเรียกว่าอะไรขออนุญาตอาจารย์ไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ก็ใช้วิธีการส่งงานด้วยวิธีการถ่ายรูปมาให้อาจารย์ดูใช่ไหมเอ่ย
ถ่ายรูปมาให้ดู
ใช่ค่ะ
อะฮะ
มันเป็นยังไงเอ่ยงานอะไรที่พอลล่ารับเอาไว้บ้าง
ตอนนี้เหรอคะก็มีรับงานแต่งหน้าเจ้าสาวแต่งหน้ารับปริญญาแล้วก็
อือฮึ
งานพิธีสังสรรค์ทั่วไปอะค่ะ
อื
อืม
ม แล้วส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าสาวมากกว่า
ใช่ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าสาวมากกว่าแต่ว่าถ้าถึงช่วงที่ทางมหาลัยเขารับปริญญาอย่างเงี้ยก็จะมีรับปริญญาค่อนข้างเยอะอะค่ะ
แล้วก็แต่งงานกันทุกวันไหม
อ้อ
แต่งงานทุกวันไหมก็มีนะคะก็เป็นบางช่วงอะค่ะ
<chuckles> แล้วเป็นไงคะเวลารับงานเจ้าสาวนี่ก็อย่างอาจารย์ศศิมาเล่าให้ฟังว่าได้ข่าวว่าจะต้องนัดเจ้าสาวตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองแล้วก็อยู่ทั้งวันเลยแล้วงานมันเป็นยังไงเอ่ย
ใช่ค่ะเราต้องไปตั้งแต่เช้าเลยค่ะตั้งแต่ตีหนึ่งเลยค่ะเพื่อเริ่มแต่งหน้าค่ะเพราะบางทีเนี่ยเราไปแต่งหน้าเจ้าสาวอย่างแต่งหน้าเจ้าบ่าวอย่างเงี้ยอาจจะมีแม่ของเจ้าสาวด้วยแล้วก็ญาติๆของเจ้าสาวด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องแต่งให้เสร็จ
อืม
ก่อน6โมงเช้าอะค่ะเพื่อจะได้เป็นพิธี
โอ้โฮ
อืม
เช้าค่ะ
ต้องแต่งยาวขนาดนั้นเลยเหรอตั้งแต่ตี 1จนถึงเกือบ6โมงเช้านะ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮทำไมมันยาวขนาดนั้นล่ะครับ
ก็เวลาการแต่งหน้าทำผมอย่างเงี้ยคือมันเป็นงานละเอียดอ่อนนะคะ
ครับ อ๋
โอ้
ใช่
อ
แล้วพอลล่าไปคนเดียวไหมเนี่ย
อ๋อจะมีทีมงานค่ะไปกับเพื่อนค่ะ
อืม
อืม แล้ว
แล้วไปทีประมาณกี่ท่านเอ่ย
ไปกับเพื่อน2คนค่ะ
อ๋อ2 คนอืม
ใช่
แล้วปกตินี่ในงานนั้นนี่สูงสุดเนี่ยมีคนมาแต่งหน้ากี่คนในงานเดียว
อืม
ล่าสุดที่รับไปนี่ก็10คนค่ะ
อะฮะ
โอ้
ก็เริ่มแต่งตั้งแต่รู้สึกว่า4ทุ่มอะค่ะ 4 ทุ่ม
4 ทุ่มอ้าว
สี่ทุ่ม
ของอีก แล้วก็แต่งยาวไปถึง6โมงเช้าของอีกวันหนึ่งอะค่ะ
โอ้โฮ
โอ้โหแล้วตื่นเช้ามาเขาไม่อาบน้ำไง
คือวันนั้นคือว่าเพลียมากอะค่ะ
แล้วคนที่แต่งเสร็จไปก่อนแล้วก็ต้องนั่งรอยาวเลยจนถึง6 โมงเช้าเลย
คือว่า ใช่ค่ะแบบ ใช่ค่ะเพราะว่า
โอ้โฮ
คือเราต้องเริ่มตั้งแต่เวลานี้จริงๆอะค่ะคือ
อืม
โอ้โห
ถ้าใครเสร็จก่อนอย่างเงี้ยก็คือก็ต้องนั่งหลับอะค่ะ
เหรอครับ
ต้องนั่งหลับ
ใช่ค่ะแต่เรา
ก็คือนั่งแบบแผ่อย่างงี้เลย
ใช่ค่ะแต่เขาก็ต้องทนนะคะเพราะว่าเพื่อความสวยค่ะ
อืม อะฮะ อะฮะ
อ๋อตื่นเช้ามาเขาก็ไปงานนั้นเลยก็ไม่ต้องล้างหน้า
ไม่ต้องล้างหน้าแล้วลงน้ำไม่ต้องอาบแล้วมั้งสงสัย
ใช่ค่ะ
อาบอา
อาเอาอาบอ๋อลืมไปอาบช่วงล่างได้ช่วงบนไม่ต้อง <chuckles>
<laughs> อาบช่วงล่างได้ใช่ไหมคะ โอ้แล้วถ้าเกิดแต่งมาราธอนอย่างนั้นพอพอลล่าคิดค่าแรงแพงไหมบอกพอบอกได้ไหม
อืม
ก็ถ้าเป็นเจ้าสาวอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะคิด
อืม
หน้าผมนะคะเจ้าสาว
ขั้นต่ำ <chuckles>
ขั้นต่ำ 5,000ค่ะต่อรอบ
อืม 5,000
อืม
นะคะ
อ๋อ
ส่วนถ้าเป็นญาติๆอย่างเงี้ยเราก็จะคิดหน้าผม1,000บาทค่ะ
ต่อรอบ
อ๋อ
อื ม
โอ้โฮแล้วเฉลี่ยความเร็วในการแต่งและทำผมเนี่ยต่อคนประมาณเท่าไรครับ
ต่อคนเหรอคะ
ครับผมเคยคำนวณไหมครับเคยจับเวลาไหมเอ่ย
ขอสักประมาณ1ชั่วโมงแล้วกันค่ะถ้าเป็นเจ้าสาวอะค่ะ
อะฮะ
อ๋อเจ้าสาวหนึ่ง
1
1
ชั่วโมง
ชั่วโมงแต่ถ้าเป็นญาติๆอย่างเงี้ยเราไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรมากค่ะแล้วก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงน่ะค่ะ
ชั่วโมง ครับ
ห้ามสวยกว่าเจ้าสาว
โอ้โฮ โอ้โฮขนาดนี้แค่ไม่เก็บรายละเอียดนะยังแค่ตั้ง30นาทีเลยอะ
ใช่ค่ะคือเจ้า ใช่ค่ะคือเราต้องทำให้เจ้าสาวสวยที่สุดในงานนั้น
โอ้โฮ อืม
อื
ค่ะส่วน
ม
ถ้าเป็น ญาติๆแล้วก็คือเหมือนแต่งหน้าทั่วไปอะค่ะ
อืม โอ้โฮถืองานละเอียดมากเนาะต้องใช้เวลามากเลยเหมือนกันโอ้แต่งตั้งแต่เดี๋ยวคำนวณก่อน4ทุ่มจนถึง6โมงนี่8ชั่วโมงนะ
ใช
ใช่
่
โอ้โฮ
คือว่าวันนั้นแบบว่ากลับมานี่คือสลบเลยค่ะ
โอ้โฮ
คือว่าเหนื่อยมากค่ะ
แล้วต้องอยู่ต่อหรือเปล่าพอหลังจาก6โมงเช้าแล้ว
อ๋อวันนั้นไม่อยู่ต่อค่ะเพราะว่าไม่สามารถอยู่ต่อได้เพราะไม่ไหวจริงๆค่ะ
ไม่อยู่ต่อแล้ว เหรอ อา โอ้โฮ8 ชั่วโมงแล้วดึกๆด้วยแล้วมีอาการเบลอมีอะไรไหมครับ
อืม
ก็ส่วนมากจะง่วงนอนมากกว่าค่ะ
เหรออืม
ง่วงนอนมากแล้วก็ คือรู้สึกทำไปแล้วก็ไม่ค่อยแบบเริ่มง่วงไม่ค่อยมีแรงอะค่ะ
อืม
แต่ส่วนใหญ่งานแบบนี้เยอะๆแบบนี้ไม่ค่อยมีเท่าไรค่ะส่วนมากก็จะแต่งแบบเจ้าสาวเจ้าบ่าวแล้วก็แม่คนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยค่ะส่วนงานที่แบบรับเยอะๆทีละ10คนอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีค่ะ
อืม แล้วงานหนึ่งจริงๆแล้วอยู่ทั้งวันไหม
อืม
อยู่ทั้งวันไหมเป็นบางงานค่ะเป็นบางงานค่ะแต่ส่วนมากจะไม่ค่อยอยู่เท่าไรค่ะส่วนมากก็คือแต่งเสร็จแล้วก็จะกลับเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
อื มเพราะว่าบางงานเนี่ยตอนบ่ายก็ต้องอีกชุดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็
อ๋ออันนี้ก็ต้องกลับมาอีกรอบหนึ่งค่ะ
ใช่ๆ อ๋อคือเราก็กลับไปพักผ่อนไปนอนก่อนแล้วกลับมาแต่งใกล้ๆเย็นอีกทีหนึ่ง
ใช่แล้วก็ใช่ตอนบ่ายประมาณบ่าย 3 อย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องไปแต่งอีกรอบหนึ่ง
ก็อีกงานหนึ่ง แล้วก็บางที
อืม
บางงานก็คือยันค่ำเลยตอนค่ำก็มีงานเลี้ยงต่อ
ใช
ใช่เป็นงานชุดราตรีค่ะ
่
อื้อฮือเรียกว่ารับเละเลยรายได้
โอ้โฮถือว่า รับเละแต่ต้องอะไรอดทนสูง
ก็
ต้องอดทนสูงจริงๆ
ลองคำนวณเล่นๆดูนะว่าเท่าไรแต่อย่างน้อยขั้นต่ำบอกแล้ว
อืมใช่ ใช่
เจ้าสาวเนี่ย 5,000
ก็ ใช่ถ้าเกิดเป็นญาติๆของเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็หัวละประมาณ1,000
1,000 หน้า
1,000
1,000 นะครับหน้าผมนะครับ
ผมค่ะ
ใช่ค่ะก็เรียกว่ารายได้ดีกว่าเมื่อก่อนแน่นอน
นี่อื้อฮือ
ใช่ค่ะรายได้ดีกว่าการทำงานประจำค่ะ
อืม
อืมแล้วก็ยังมีเวลาไปท่องเที่ยว
ใช่ค่ะอย่างบางวันไม่มีงานนะคะเราก็ได้มีเวลาพักผ่อนนะคะมีเวลาไปเที่ยวค่ะ
ใช่มีเวลาพักผ่อน อืม แล้วก็ได้อะไรได้มาหาความรู้เสริมไปด้วยใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อก็เรียกว่าน้องพอลล่าเนี่ยเอาความรู้เดิมที่มีอยู่ก็มาบวกกับความรู้ใหม่ตรงนี้
อืม ใช่
ใช่ไหมคะพอเรียนปุ๊บก็ไปทำงานเลยทั้งๆที่ว่ายังเรียนยังไม่ทันจบ
ใช่
แต่ก็ถือว่าเป็นการฝึกปฏิบัติเนาะเรียกว่านอกสถานที่
อืม
ที่ดีที่สุดยิ่งกว่าดีกว่ายิ่งกว่าอยู่โรงเรียนอีก
ใช่ ใช่ถือว่าได้นำอะไรนำเอาประสบการณ์เก่าที่เคยใช้งานมาก่อนเนี่ยนะครับเอามาประยุกต์ใช้หรือเรียกว่าเป็นการบูรณาการก็ได้ก็คือเอาความรู้ใหม่ที่เราได้เรียนที่ฝึกอาชีพตรงนี้เอามาประยุกต์ใช้กับความรู้ดั้งเดิมที่เราเคยได้อะไรเขาเรียกว่าอะไรครูพักลักจำมานั่นเองใช่ไหมเอ่ย
อืม
มาประยุกต์ใช้ให้มีอะไรเขาเรียกว่าหลักการและทฤษฎีเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง
อื้อฮือเอ๊ะแล้วงานอื่นๆล่ะคะอย่างรับปริญญาพอจะบอกได้ไหมแบบรายได้ให้เขาอิจฉาเล่นเอา
อืม อืม
อ๋อ
ขั้นต่ำ
ก็ถ้างานรับป
คร่าวๆ
ริญญาอย่างเงี้ยก็ส่วนมากขั้นต่ำก็1,500บาทนะคะก็คือหน้าผมแต่ถ้ามากันเยอะๆแบบว่ารวมกลุ่มมาอย่างเงี้ยเราก็
ครับผม อืม
สามารถลดให้ได้ค่ะก็อาจจะเหลือ1,200อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะ ถ้าเกิดงี้แต่งสูงสุดได้กี่ท่านเอ่ยถ้าเกิดเข้ามาเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยครับ
ก็ต้องแล้วแต่งานอะค่ะก็ต้องดูอะค่ะแล้วแต่ทางลูกค้าที่จะติดต่อมาค่ะ
อืม
อื
อืมก็คือสามารถรับได้จำนวนเท่าไรก็ได้ใช่ไหมเอ่ย
ม
ก็อาจจะไม่เกิน10คนแล้วกันค่ะ
ไม่เกิน 10คนอ๋ออืมเพราะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดเยอะเกินไปเดี๋ยวแบบงานแต่งแบบคราวนั้นอีก
อืม
ใช่ค่ะแล้ว
เท่าไรตั้ง8ชั่วโมงอะ <chuckles> แย่เลย
ก็ไม่ไหว
<chuckles>
<laughs> ไม่ไหวเหมือนกันอืม
ค่ะ
ก็มันก็เหมือนกับว่าเวลาทำงานน่ะถึงเวลาเหนื่อยก็เหนื่อยจริงๆ
ใช่
คือเต็มที่กับตรงนั้นเลยสมาธิจะอยู่ตรงนั้นแต่ว่าเวลาพักก็ได้พักจริงๆค่ะ
ก็คือพักเต็มที่ด้วยนั่นเอง ได้มีเวลาเป็นส่วนตัวได้เต็มที่ด้วยก็ถือว่าเป็นส่วนดีก็คือว่าเป็นอาชีพอีกทางเลือกหนึ่งเหมือนกันก็คือเราก็แต่คือก็ต้องบริหารตัวเองไม่มีเจ้านายที่อื่นมาบริหารตัวเราเราเป็นนายของตัวเองโดยแท้เลยอันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
เป็นไงมั่งลงทุนครั้งแรก ลงทุนอะไรไปบ้าง
ลงทุนครั้งแรกก็อาจจะค่อนข้างราคาสราคาค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะคะเพราะว่า
อืม
ต้องลงทุนเครื่องสำอางเงี้ยเพราะว่าการที่เราไปแต่งหน้าให้ลูกค้าอย่างเงี้ยต้องมีเครื่องสำอางที่มีคุณภาพ
อืม
แบรนด์เรียกว่าแบรนด์เนมเลย
สใช่
ต้อง
ว่าได้
แบรนด์เนมแล้วก็แบบค่อนข้างที่แบบมีมาตรฐานนิดหนึ่งนะคะ
แบรนด์เลยใช่ไหม อืม
แล้วก็ ลงทุนเกี่ยวกับอุปกรณ์ทำผมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ค่อนข้างสูงพอสมควรค่ะ
อืมงั้นเดี๋ยวช่วงหน้ามาเจาะลึกรายละเอียดดีกว่าว่าถ้าเกิดต้องการเป็นช่างทำผมหรือช่างแต่งหน้าขั้นพื้นฐานนี่ต้องเตรียมอะไรบ้างลงหรือว่าลงทุนอะไรบ้าง
ใช่น้องพอลล่าซื้ออะไรไว้บ้าง
อืมนะครับงั้นเดี๋ยวช่วงนี้พักก่อนเดี๋ยวพบกันช่วงหน้าครับผม